ゴールドこのパス。
シュート。
うほほ
キーラーと狙う。このパスが抜ける。チャンス。シュート。スペースに出す。さあクライフ、クライフ。さあ来た。シュート。戻します。さあシュート。
いやー。
オランダ。
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับและก็พาทุกคนมาดู epic คนสุดท้ายในแพ็คของ World Classic นะครับผมถึงแม้จะเป็นตำนานใหม่ร่างเก่านะครับเอ้ยตำนานเก่าร่างใหม่นะครับผมแต่ stat และความสามารถของเขาเนี่ยก็น่าสนใจทุกร่างครับผม Johan Cruyff ครับนักเตะเทวดาร่างนี้พี่โคทำมาเป็นปี 1976 นะครับผมปีนี้เนี่ยมีการแข่งขันฟุตบอลยูโร 1976 นะครับผมแต่ทว่าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของ Johan Cruyff เนี่ยได้อันดับที่ 3 นะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมมากนักในรอบสุดท้ายนะครับแต่ในรอบเพย์ออฟนะครับ Johan Cruyff ก็มีบทบาทสำคัญ 3 แอสซิสต์กับ 1 ประตูชัยกับทีมชาติเบลเยียมนะครับผมทำให้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับผมเวลาที่เกมทำการ์ดในแต่ละปีออกมาเป็นการ์ด epic เนี่ยมักจะมีที่มาที่ไปที่เราอาจจะคาดไม่ถึงนะครับผมก็พยายามหาคำตอบว่าเอ๊ะปีนี้เนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่ปีทองอาจจะเป็นช่วงปีท้ายๆของ Johan Cruyff กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับผมไม่ได้มี trophy ใดติดมือแต่ทว่าเอ๊ะจาก teaser มีจังหวะ Blitz Curler นะ <laughs> มีจังหวะ Blitz Curler แต่ skill พิเศษเป็น Momentum Dribbling นะครับผมก็น่าจะเป็นเพราะว่าปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีช่วงท้ายๆกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์แล้วนะครับผมหลังจากปี 1976 และ 77 นะครับผมเขาก็เลิกเล่นให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับอาจจะเป็นความตั้งใจที่พี่โคอยากทำการ์ดนี้มาเหมือนเป็นปีก่อนอำลาทีมชาตินะประมาณนั้นเลยนะครับผมโยฮันครัฟร่างนี้ในวัย 29 ปีนะฮะสูง 180 นะครับผมเท้าหลักคือเท้าขวานะครับผม ผมเคยเล่นการ์ด Legendary นะครับผมที่ได้ชดเชยจากภาค PES เนี่ยสไตล์ Hole Player ครับอย่างมันเลยและผมชอบร่าง Hole Player ของ Johan Cruyff มากที่สุดถึงแม้ว่าพักหลังเนี่ยก็จะมีพวก Deep Lying Forward มาก็ตามนะครับร่างนี้ก็กลับมาเป็น Hole Player ดูว่าจะเล่นมันมือเหมือนเมื่อก่อนนี้หรือเปล่านะครับผม skill พิเศษอย่างที่บอกไปนะครับ Momentum Dribbling นะครับผมแหมเป็น skill ที่บางคนอาจจะบอกว่าเป็น skill ทิปหรือเปล่าจะช่วยมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลแต่ stat ของ Johan Cruyff ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าจะเด่นไปที่เรื่องของการไปกับบอลนะครับคือเขาเก่งเรื่องของการเลี้ยงบอลอยู่แล้วนะ Johan Cruyff แต่ว่ามันจะมีความหลากหลาย นอกจากเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับผมการจบสกอร์ passing นะครับผมก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ และตำแหน่งที่ยืนก็น่าสนใจด้วยนะครับผมเราสามารถเพิ่มตำแหน่ง CMF แบบยืนต่ำก็ได้นะ <laughs> แต่ก็ไม่เหมาะแล้วครับผม ก็ที่เล็งๆไว้ผมจะจับยืนกลางรุกกับ CF และ SS นะครับ ดูซิว่าแบบไหนจะเหมาะสมที่สุดนะครับ กด auto นำทางไป อันนี้คือใส่ booster มาแล้วนะครับ booster ที่นำทางมาเนี่ยก็จะเป็น Striker Instinct นะครับ เป็น booster ที่เหมาะสมสำหรับตัวการ์ด Epic ทั้ง 3 คนในแพ็คนี้เลยนะครับผม หรือบางคนอาจจะสุ่มได้พวก shooting free kick นะครับผม ball carrying เทคนิค Agility Fantasista อะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะไป 106 ได้เหมือนกันในกรณีที่เน้นหลักๆใช้เป็นโค้ชอินซากิหรือโค้ชบางคนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้ Select Booster ก็แนะนำเป็น Striker Instinct ไปนะครับ ให้ดูค่าพลังแบบ auto ก่อนนะครับ auto แบบไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ เกมรุก 91 นะฮะ ball control dribbling tight possession อันนี้เด่นเลยนะฮะ 98 97 98 นะครับ passing ก็ดีด้วยนะ passing นี่ต้องสำคัญสำหรับ patch ปัจจุบันนี้เลยนะครับผม pass low pass เนี่ย 92 lofted pass 86 นะครับ แต่จบสกอร์ 86 ตรงนี้ก็น่าดันถึง 90 เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะต้องปรับตรงนี้นะฮะ ลูกโค้ง 84 นะครับผมความเร็วเป็นยังไงจ้า hole player เราก็ต้องการความเร็วหน่อยนึงนะครับผมโดยเฉพาะ speed ต้นนะฮะ speed เนี่ย 92 speed ต้น 95 เอ๊ะเตะแรง kicking power 89 เลยนะ อันนี้ก็น่าดันขึ้น 90 สวยๆ เหมือนกันนะครับผมอันนี้แล้วแต่ความชอบนะของแต่ละคนนะครับ ถ้ายืนสูงก็จะต้องปรับตรงนี้ด้วย balance ทรงตัว 91 นะครับ ความอึด stamina 83 ไอ้ความอึดเนี่ยอาจจะมีปัญหาในช่วง late game นะครับ เพราะว่า hole player ใช้กำลังกายเยอะนะครับ เท้าซ้ายเนี่ย very high นะความแม่นยำแต่ว่าความบ่อยความถี่ในการใช้อาจจะไม่ได้ใช้เป็นประจำนะครับถ้าปรับค่าพลังเราอาจจะต้องเอาเศษ defending ออกไปนะครับผมแล้วก็ dribbling นะครับถ้าเรามองว่า patch ปัจจุบันนี้ dribbling เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบจำเป็นขนาดนั้นรวมถึง passing ด้วยนะครับก็คง low pass ไว้ 90 สีฟ้าก็ลด passing นะครับเหลือ 7 นะครับ dribbling เหลือ 11 เพื่อเอา point 9 point ตรงนี้นะฮะคืนมาเอาไปเพิ่ม finishing จบสกอร์ให้ขึ้นสีฟ้านะครับไปเพิ่ม shooting เป็น 7 นะครับแล้วเมื่อกี้เราเห็น kicking power ด้วยใช่ไหม kicking power เราจะดันขึ้น 90 สีฟ้าคุณก็ไปเพิ่ม lower body strength นะครับผมเป็น 9 ก็จะเป็น 7 7 11 8 9 คือลงตัวเลยนะครับแบบนี้ยังอยู่ที่ 106สำหรับโค้ชอินซากินะครับผมแล้วค่าพลังไส้ในมันจะลงตัวเลยนะ โดยเฉพาะจบสกอร์ finishing นะครับผมเพราะโค้ชอินซากิมันจะเพิ่มจบสกอร์ด้วยใช่ปะนะครับเลี้ยงบอลครองบอลลดลงไปแต้มหนึ่งก็ยังดีอยู่นะครับ passing ก็ยังเหลืออยู่ที่ 90 สีฟ้านะครับ โดยเฉพาะจบสกอร์ finishing นะครับผมถ้าเกิดใครใช้โค้ชอินซากิ Striker Instinct และอัพแบบนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 90 แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้อินซากิหรือว่าใช้ booster อื่นนะครับ อันนี้ก็ลองปรับอย่างอื่นเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับผมปรับไม่ยากเพราะว่า 106 นี่ยังสามารถปรับได้หลายอย่างอยู่นะครับผมเตะแรงนะครับ เราเพิ่มเป็นแกะ90 สีฟ้าได้เพราะว่าเราเพิ่ม lower body strength ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอย่าลืมนะ finishing ถ้าเกิดคุณไม่ถึง 90 ถ้าเกิดไม่ได้ใช้อินซากิก็ปรับประยุกต์ได้นะครับผมปรับลด dribbling เพิ่มเติมนิดนึงก็ได้นะถ้าอยากจะให้ข้างนอกสวยและข้างในสวยด้วยนะครับผมสามารถปรับได้ครับจริงๆมันปริ่มๆจะไป 107 อยู่แล้วไง ส่วนสกิลที่ติดตัวมานะครับผมมี Flip Flap นะครับ Cut Behind Turn นะครับผมหรือว่า Cup Turn นั่นแหละ Momentum Dribbling นะครับผม Long Range Curler นะครับ Acrobatic Finishing นะครับผมHeel Trick One Touch Pass Through Passing Outside Curler กับทันซี่นะครับผมสกิลที่แนะนำใส่เพิ่มนะครับ Double Touch Sole Control Shooting Skill นะครับพวก Long Range Shooting Dipping Shot อะไรพวกนี้นะ ถ้าสุ่มได้ก็เก็บไว้นะครับผมรวมถึง
オランダ、
First Time Shot ด้วยนะครับผมแล้วก็ Weighted Pass นะเอาไว้ Support เรื่องของการแทงทะลุช่องเพิ่มเติมนะครับผมและก็
反対側左のエ ンドからがマンチェスターユナイテッド。日本が危ない。
Fighting Spirit จริงๆขาดหลายสกิลเลยนะที่จำเป็นนะครับการเข้าสู่
これはどうやらクライフ。
eFootball ของเปเล่และรวมถึงการมาของปุสกัสเนี่ยทำให้โยฮันคัพในแพ็คนี้ดูเหมือนจะเป็นพระรองไปเลยทีเดียวเชียวนะครับผม
このマッチアップどうなる。積極的なディフェンス、ペドリ。
นั่นไม่ได้หมายความว่าโยฮันคัพด้อยกว่านะครับผมแต่เพราะว่าโยฮันคัพมันมีอยู่ในเกมอยู่แล้ว
これはカウンターいきますね。エトーからクライフ、クライフ、
และเราเคยเล่นเขาหลายร่างอยู่แล้วนะครับผมทำให้ความตื่นเต้นมันอาจจะน้อยกว่าพุสกัสและเปเล่ในแพ็คนี้นั่นเอง
自分で行く、シュート。キーパーの弾いたボール、
แต่ พูดถึงเรื่องของความสามารถนะครับอย่างที่ผมบอกไปอ่ะครับคือโยฮันคัพเนี่ยเราเล่นมาหลายร่างแล้วนะครับผมมี Deep Lying Forward นะครับผม Hole Player อะไรพวกนี้นะแต่ส่วนใหญ่ผมชอบ
うまく止めました。これはキーパーのそうですね。どちらも実力がありますからね。面白い試合になるでしょうね。
Hole Player ของเขามากกว่านะ ผมเคยเล่นร่าง Legendary ที่มาแบกตอนที่อัปเดตสู่ eFootball 2022 แรก ๆ เลยนะครับผมใช้ Legendary เป็นตัวหลักแบบยาวๆเหมือนกันนะ
しかしからエイト、組み立てながら攻め上がっていく。
ด้วยความที่คล่องนะครับผมเติมมันสะใจนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของ
オランダのシュート、こぼれた。
speed ต้น speed การออกตัวการจบสกอร์ที่ค่อนข้างดีในขณะนั้นนะครับผมร่างนี้เนี่ย
さあデンベレ、ウスマヌ・デンベレ、マッチアップのシーン。
พอจะเห็นเงาร่างที่เป็นตัวแบกในเกมรุกในการเติม hole player ได้อยู่เลืองๆนะครับผมแต่ทว่าพอเล่นไปจริงๆเนี่ยแอบคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะปัจจุบันเนี่ยพี่โคเนี่ยไปแก้ไขกลไกอะไรของนักเตะหรือเปล่านะครับผมทำให้บางครั้งเราแอบที่จะคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะมันควรจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ <laughs> ก็โทษไปเรื่อยนะยกเว้นตัวเองนะเวลาเราเล่นไม่ดีนะครับผมช่วงแรกผมจับยืนกลางรุกนะครับ
クライフあっと危ない。自分で行く。エト、さあ来た。シュート。
hole player นี่คือทำงานแบบ
そこから前線に向かってロングボールを入れてきますけども、
สมบูรณ์เลยนะครับผมคือเติมมันสะใจวิ่งยกไม้ยกมืออยู่ตลอดเวลานะครับผม
やはりそこのボールのタイミング。
หาจังหวะยิงด้วยขวาหรือซ้ายก็ได้นะถ้าจำเป็นนะถ้าเกิดใครมีมิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งซ้ายอยู่แล้วที่ถนัดเท้าขวา
シュート、シュマイケル、シュマイケル。ここまでスコアレス非常に拮抗したゲームになっています。
ก็อาจจะเอาโยฮันคัพไปยืนฝั่งขวาได้นะครับผมเท้าซ้ายเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่แล้วก็มี outside curler ด้วยนะครับผมจุดเด่นของโยฮันคัพคือการมีส่วนร่วมกับเกมรุกในหลายๆ
この後どちらが先制点を奪う のでしょうか。さあ持っていく。
มิติหลาย ๆ รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการพาบอลไปด้วยตนเองนะครับผมหรือว่าจะเป็นการเปิดทางให้กับเพื่อนร่วมทีมจ่ายให้กับเพื่อนร่วมทีมเนื่องจาก
危ない。デヨングからエトー、
passing ในร่างนี้ค่อนข้างดีนะครับผมแอบคิดว่าถ้าเกิดสกิลพิเศษเปลี่ยนเป็น Phenomenal Finishing หรือไม่ก็เป็น Phenomenal Pass จะดีมากๆเลยนะครับนี่ฮะเติมขึ้นมาแล้วก็จิ้มลูกนี้เรียบร้อย
越えた。を見せたい。エトー、エト ーもうここからパスを、シュート、
จับตัวยากนะ บอกก่อนนะครับผมคือการยืนกลางรุกเนี่ยผมว่าศักยภาพในการเติมการสอดขึ้นไปในกรอบเขตโทษเนี่ยค่อนข้างมีสูงมากๆนะครับ ถ้ายืนสูงเป็นหน้าต่ำเนี่ยคือตั้ง SS เนี่ย hole player ก็แสดงผลก็จริงนะแต่ว่ามันยืนสูงอยู่แล้วไง
両チームともここまで様子を見ているのか、慎 重な仕上がりですね。もう少し相手の裏を狙う動きを増やしてもいいかもしれませんよね。
แต่ถ้าเกิดยืนกลางรุกครับผมมันเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีที่จะวิ่งเติมขึ้นไปได้บ่อยนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของการยิงไกลแอบรู้สึกว่ายิงไกลไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้ใส่long
チェックを受けながらのここから打った。
range shooting เพิ่มช่วยด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ จังหวะของเขามีการเติมมากกว่าการยิงไกลนะครับผมการวิ่งเติมขึ้นไปสังเกตดีๆครับ
スペースに出す。さあクライフ、クライフ、
ยกไม้ยกมือแล้วก็ยกเลยฮะเขายกไม้ยกมือเรายกบอลให้ครับผม <laughs> ถ้าจะให้ดีถ้าจะให้ perfect นะครับถ้าเกิดใครใช้กองกลางตัวรุก 2 คนนะครับแล้วใช้โยฮันครัฟยืนกลางรุกเนี่ยก็อีกตัวหนึ่งเป็น Creative Playmaker นะเป็นตัวที่คอย support ซึ่งกันและกันนะครับผมโยฮันครัฟก็สร้างความปั่นป่วนพาบอลไปกับเท้านะครับผมแล้ว Creative Playmaker อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวจ่ายให้กับโยฮันครัฟที่คอยวิ่งเติมวิ่งสอดเข้าไปข้างในนะครับผมร่างนี้ทำให้ผมหวนนึกถึงร่าง Hole Player Legendary เหมือนกันนะที่เป็นตัวแบกในภาค eFootball 2022 นะครับผมเป็นตัวที่วิ่งเติมได้มันนั่นคือจุดเด่นของโยฮันครัฟเหมือนเดิมนะครับผมแต่แอบรู้สึกว่าการจบสกอร์ในบางจังหวะเนี่ยจบสกอร์ 90 ดูเหมือนจะน้อยไปแล้วนะสำหรับเกมตอนนี้นะ <laughs> นักเตะที่จบสกอร์ 90 อย่าว่าแต่ 90 เลยครับผมนักเตะจบสกอร์แบบ100อ่ะบางทีเราคิดว่าต้องเข้าแน่ๆก็ไม่เข้านี่ดูจังหวะเติมขึ้นไปนะครับแล้วก็ดูดบอลลงโอ้ยผมชอบจุดเลยอ่ะนักเตะ hole player ที่เติมแบบนี้ยกไม้ยกมือขอบอลนะครับผมแล้วหาเหลี่ยมในการจบสกอร์ได้บ่อยๆในเท้าซ้าย เล่นแล้วสนุกมันแน่นอนครับผมใครที่ต้องการตัวเติมตัวสอดนะครับผมแนะนำยืนกลางรุกเลยครับตัวเติมตัวสอดโหดๆนะครับผมจับบอลดีๆครองบอลดีๆหาเหลี่ยมบอลดีๆนะครับผมซ้ายก็ได้ขวาก็ดีนะครับ แบบนี้เหมาะเลยนะครับในช่วงหลังผมก็จับยืนเป็นหน้าต่ำนะครับคือคล้ายๆกับ CF นะก็ตั้งเป็นหน้าต่ำเพื่อให้ hole player แสดงผลแล้วเล่นเป็นหน้าคู่นะครับผลปรากฏว่าการเล่นกองหน้าเลยเนี่ยสำหรับโยฮันครัฟเนี่ยครับการเติมมันจะน้อยลงเพราะเขายืนสูงอยู่แล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนเลยก็ทำตัวเป็นเหมือนกองหน้าไปเลยนะครับทำตัวเป็นเหมือน poacher ไปเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครชอบกองหน้าที่มีความเร็วระดับหนึ่งนะคืออาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากนักนะครับใครที่ชอบ poacher ความเร็วอย่างเอโต้ลูมินิเก้ เอ็มบัปเป้อะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้แบบเร็วแบบนั้นนะครับผมแต่ว่าโยฮันครัฟจะได้เรื่องของความคล่องและเรื่องความครบเครื่องนะครับผมนี่ยกกันแล้วก็ยิงลูกนี้ อ่ะเล่นได้ครับ CF SS ได้ครับแต่ถ้าส่วนตัวผมแนะนำเป็นกลางรุกน่าจะเหมาะสมกว่านะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแผนการเล่นของเราขึ้นอยู่กับนักเตะในทีมของเราด้วยนะครับผมจับยืนแบบไหนให้เหมาะสมกว่ากันนะครับเรื่องสุดท้ายที่อยากจะบอกนะครับผมถึงแม้ว่าโยฮันครัฟร่างนี้พี่โคจะเหมือนตั้งใจทำให้เขามีจุดเด่นเรื่องของการไปกับบอลการเลี้ยงบอลเนาะเพราะว่าใส่ skill momentum dribbling แล้วก็ใส่ stat เรื่องของ dribbling มาค่อนข้างสูงนะครับผมอย่างไรก็ตามครับผม gameplay ปัจจุบันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เอื้อสำหรับนักเตะสาย skill move เท่าไหร่นักนะครับผมเรามัวไปล็อกไปเลี้ยงเนี่ยมันไม่ค่อยทันการเท่าไหร่บางทีเสียเหลี่ยมบอลแค่นิดเดียวเนี่ยก็เสียจังหวะไปเลยนะครับผมโดยเฉพาะถ้าเกิดใครที่เล่นแมตช์ที่ไม่ลื่นนะหน่วงนะผมบอกเลยนะครับบางแมตช์ผมเล่นนอกบ้านนะคลิปรีวิวคลิปนี้เนี่ยผมพยายามที่จะไปล็อกไปเลี้ยงโอ้โหมันเสียจังหวะมัน delay ไปเล่นไม่ออกให้นักเตะครองบอลดีแค่ไหนให้โคตรพ่อโคตรแม่ของ momentum dribbling นะครับผมก็ dribbling ไม่ออกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือจุดเด่นที่เราอยากจะเห็นเป็นอย่างอื่นนะ <laughs> ของ patch ปัจจุบันนี้นะครับ เอาเป็นว่าสนุกมือมันมือเติมมันสะใจครับผมนักเตะเทวดา Johan Cruyff ครับ ในแพ็คนี้นอกจากความตื่นเต้นของเปเล่และปุสกัสแล้ว ถ้าเรื่องของการใช้งานจริง ๆ ระยะยาว โดยเฉพาะตัวเติมตัวสอดของคุณนะครับผม Johan Cruyff ไม่ควรมองข้ามแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
The attendance for this match was 70,900. さあミラン、さらに1点を追加し2対0 としています。
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
エトーからクライフ。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
どうだ このシュート。
Some things are not the same as they were a year ago.